ค่ะ ตอนนี้เรามาที่ปทุมธานีคลองสองนะคะ เป็นบ้านของน้องเก่ง
ส่วนตรงนู้นคือมันเป็นที่เพาะเป็นที่ทำก้อนแล้วก็จะอบไว้ตรงนั้นอยู่แล้วค่ะ
อันนี้เจ้าของบ้านอีกท่านหนึ่งบาวแดง แหมหญิง ค่ะ อันนี้เทปูนรอบๆนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วในโรงในโรงเห็ดเราจะ
ในโรงไม่ค่ะในโรงเราจะใส่เป็นทราย
ไม่ อืม
เป็นทรายซะส่วนมาก ไอ้นี่พวกแก่พวกซังพวกซังข้าวโพดจ้ะแล้วก็ใส่พวกเชื้อพวกที่เรามีอยู่จ้ะเอามาผสมใส่แบบเป็นน้ำเป็น
อืม
อาหารเสริม
อืม
อาหารเสริมแล้วมาปั่นปั่นเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะเอาเข้านี่มาแพ็คเป็นถุงอย่างนี้จ้ะ
แล้วอย่างก้อนเห็ดที่เราทำเนี่ยปกติมันจะมีอายุอยู่ได้กี่เดือนนะคะ
สามเดือน
สามเดือน
ถ้าเกิดเรามีอาหารเสริมดีก็จะอยู่ได้สักหกเดือน
อืม
ก็อย่างลงเมื่อกี้จ้ะของของหนูมันอยู่ได้สี่เดือนกว่าตกห้าเดือนแล้วจ้ะ
อืม
ถ้าเกิดเรามีการฉีดกระตุ้นพวกสารอาหารพวกอะไรมันจะอยู่ได้เยอะ
เพิ่มระยะเวลาเดือนขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะแล้วก็พอปั่นเสร็จปุ๊บเราเราก็จะมาพักไว้ตรงนี้แล้วก็คอยกลับเพื่อที่ว่าให้
อืม
เราไม่ต้องให้แฉะมากเพราะว่าถ้าเกิดแฉะมากเวลาเราไปอบมันก็มีไอน้ำอยู่แล้วมันก็จะหนักตูด
อืม
แล้วก็เราเราพออบเสร็จแล้วก็เราก็จะมาไอ้นี่จ้ะใส่ถุง นี่เนี่ยจ้ะมันเป็นที่ใส่ถุงคาไว้อยู่
อ๋อ มา อ๋อ
เราเราจะเป็นที่ใส่ถุงคาไว้อย่างนี้ เนี่ยจ้ะ
แล้วเขาจะมีปริมาณของเขา
ใช่เขาอัดให้เรียบร้อยจ้ะ
เองตัดอืม
พอถึงนี่แล้วเขาก็จะตัดแล้วเขาก็เลื่อนออกมาได้เลยจ้ะ อ้าวทำไมอ่ะ โอเคโอเค แล้วก็ส่วนตรงนี้ไงจ๊ะเนี่ยมันจะเป็นที่วัด วัดขนาดของมันเนี่ยเนี่ยจ้ะว่าจะต้องใส่ถุงถึงเท่าไหนเท่าไหนตรงนี้คือที่วัดขนาดของมันจ้ะ
อ๋อ
ว่าเราต้องใส่ถุงถึงแค่ไหน
อ๋อเขาจะรู้มาตราส่วนของเขาว่าเขาต้องใส่แค่ไหน
ใช่ จ้ะและอันนี้คือเป็นที่ใส่ไอ้นี่ ที่ใส่ไอ้ ที่เราปั่นปั่นเสร็จแล้วเราก็มาใส่แล้วเดี๋ยวมันจะอัตโนมัติของมันเอง
อืม
เราแค่หยิบถุงออก แล้วส่วนตรงนี้เป็นตู้อบ เป็นตู้อบเชื้อ เนี่ยถุงทำเนี่ยเห็นป่ะจ๊ะ มันเป็นไอ้นี่หมดเลย เนี่ย คือไอ้คือคือไอ้พวกนี้คือต้องทิ้ง
ส่วนนี้เหรอคะทั้ง
อ๋อไม่ส่วนนี้คือเพิ่งทำจ้ะ
อืม
อันนี้คือเราจะบอกไว้ว่าอันไหนเห็ดภูฐานเห็ดอะไร
อ๋อแยกเป็นส่วนไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เซียนปุ๋ยได้ยินหรือเปล่า
แล้วก็อันนี้คืออันนี้อันนี้ไงจ๊ะนี่ อันนี้คือเชื้อเห็ด
อ๋อเชื้อที่เราจะ
ที่หนูจะต้องหยอดนี่ไงจ๊ะ
อะไรนะที่เขาบอกว่าเป็นเม็ดข้าวฟ่างใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ใช่อันนี้คือไม่ต้องว่าเราต้องอยู่ในอุณหภูมิถ้าเกิดเอาไว้ข้างนอก
แล้วก็
ตรงนี้มันจะเป็นน้ำและมันใช้การไม่ได้แล้วจ้ะ
อืม อืม
อันนี้หนูต้องเอาเก็บไว้อุณหภูมิอย่างนี้
ปกติใช่ไหมคะอุณหภูมิของเขาเท่าไหร่
ใช่ใช่ ไม่รู้ว่าแม่ก็ไม่เท่าไหร่
ให้ได้มีให้ให้ได้อยู่ในที่ที่เย็นไว้ก่อน
ใช่ ไอเห็ดอันนี้อยู่ที่ร้อนไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดร้อนเชื้อที่กำลังเดินมันจะเป็นนอนก้นสีเหลืองๆแล้วก็พอได้สักสองวันมันจะเน่าเลย
อืม อืมก็ใช้ไม่ได้แล้วเสร็จนั้น
ใช้ไม่ได้อันนี้ต้องอยู่อย่างนี้ค่ะ
อืมค่ะ
เชื้อเห็ดต้องอยู่อย่างนี้ มันจะมีเชื้อเห็ดแบบยังไม่เดินนะคะอ่านี่นี่นี่เชื้ออันนี้คือเชื้อเห็ดที่หนูต้องเอามาบ่มไว้ อันนี้คือก็เชื้อเชื้อเห็ดที่มันกำลังจะเสียนี่นี่จะดูดูง่ายๆนี่คือเราเอาเปิดใช้แล้วแล้วภายในสองวันเราใช้ไม่หมดมันจะคล้ายๆเป็นอย่างนี้
อืม อ๋อที่บอกมันจะแฉะแฉะใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ คือว่า พอเราเปิดวันนี้อีกสองวันเราต้องหยอดให้หมดแต่ถ้าหยอดวันแต่ถ้าหยอดวันเดียวหมดเลยก็ยิ่งดี
ยิ่งดีอืม
ใช่เพราะว่าพอเราเปิดหน้าเห็ดแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้จ้ะ
เปิดแล้วก็ควรใช้ให้หมดภายในวันเดียวยิ่งดี
เนี่ยจะไอเศษที่เหลือ มันจะใช้การไม่ได้อย่างเงี้ยจ้ะ
อืม
เนี่ยมันจะเสียหมดเลย อันนี้กำลังนึ่งอยู่เพิ่งนึ่งอยู่จ้ะ
อืมใช้อุณหภูมิเท่าไหร่นะคะเออไอ
กำลังนึ่ง อุณหภูมินี่หนูไม่ทราบเหมือนกันต้องถามแม่
แล้ว เตาหนึ่งมันจะใช้ได้กี่ก้อนคะ
พันกว่าก้อน
แล้วเวลาของเขาอะคะ
เอ่อ หกชั่วโมงขึ้นไป
อ๋อหกชั่วโมงขึ้น
เพราะว่าถ้ายิ่งนึ่งนานเชื้อมันยิ่งดีมันยิ่งเดินเร็วจ้ะ
อ๋อ
คือหนูใช้ตู้อบอย่างนี้ก็คือว่าเอาเข้าทั้งไอ้นี่เลยจ้ะ เอาเอาเข้าทั้งตะแกรงนี่เลย
ทางน้องเนี่ยน้องเก่งนะคะน้องเก่งทำก้อนเห็ดขายด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วถ้าใครสนใจตรงนี้เดี๋ยวสามารถโทรหาน้องเก่งได้เลยน้องเก่งเบอร์โทรอะไรนะคะ
อ่าศูนย์เก้าหนึ่งค่ะหนึ่งเก้าสี่
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์เจ็ดเก้าสามค่ะ
ค่ะน้องเก่งนะคะปทุมคลองสอง ติดต่อแบบไอ้พวกส่งส่งก้อนเห็ดอะไรเนี้ยมันควรที่จะแบบอยู่ใกล้ๆกันเนาะเพราะว่า
อ่าอยู่อยู่อยู่ไกลได้ค่ะถ้าส่วนอยู่ไกลเราประมาณเราจะให้ครึ่งก้อนค่ะเราจะเดินครึ่งก้อนหรือเดิน ขึ้นมาจากอีตรงบาร์หน่อยเพราะว่า เวลาระยะส่งอะไรก้อนมันจะได้ไม่แตกถ้าเกิดเดินเต็มก้อนอย่างเงี้ยถ้าเกิดไปกระทบนิดนึงแตกแล้วก้อนเชื้อมันจะไม่ออก
อืม อืม อืมค่ะ
ถ้าถ้าถ้าอย่างเงี้ยส่วนมากหนูจะไม่ขนส่งให้ค่ะ
อืมเนี่ยมันมีเทคนิควิธีการด้วยถูกไหมคะ
เพราะว่าถ้าเกิดก้อนเชื้อแตกขึ้นมาก้อนมันจะไม่ออกแล้วเป็นเดือนกว่ามันจะสมานถึงกันได้
อืมอืม
ส่วนมากเราก็จะเอาประมาณแค่ประมาณแค่นี้หรือประมาณเดือนแค่นี้จ้ะ
อืมค่ะ
คือส่ง เพราะว่าเอาไปบ่มก็อีกประมาณสักครึ่งเดือนหรือเดือนนึงก็เต็มก้อนแล้วก็พร้อมเปิด
ค่ะ
ส่วนเปิดหนูก็จะไปสอนเปิดให้สอนเก็บให้
อืมแต่ถ้ามันไกลเกินไม่สะดวกเราก็สามารถโทรคุยกันได้เนาะ
ใช่ค่ะและเนี่ยอย่างกลางวันเนี้ยแล้วหนูต้องไปพนัสไปเปิดสอนเปิดก้อนเห็ดให้เขา
อืม อ๋อ เดินทางไปดู take care ลูกค้าถึงที่นะคะสนใจติดต่อน้องเก่งได้ ค่ะ ปุ๋ยมา support น้องเขานะคะที่นี่ปทุมเนาะ
ปทุมคลองสองค่ะ
อ่า ปทุมคลองสองนิ่มเอาปุ๋ยมาให้น้องและเดี๋ยวส่วนเรื่องเทคนิควิธีการการจัดการเดี๋ยวจะให้ผู้เชี่ยวชาญของเรานักวิชาการอาจารย์ เซียนปุ๋ยของเรานะคะเป็นคนจัดการเรื่องนี้ได้คุยกันนะคะจะได้ขจัดปัญหาได้ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องติดตามผลงานกันต่อไปนะคะ